สวัสดีครับผมช่างต้องจากทางหจกยักษ์ใหญ่ขณะนี้เกิดวิกฤต พลังงานปัญหาความต้องการใช้พลังงานในประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงเช่นก๊าซ แอล พี จี มีแนวโน้มปรับราคาสูงขึ้นทำให้หลายอุตสาหกรรมทั้งใหญ่และเล็กมีต้นทุนการผลิตและพลังงานสูงขึ้น ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาแหล่งพลังงานอื่นๆ มาทดแทนก๊าซ แอล พี จี สำหรับพลังงานทางเลือกที่น่าจะนำมาทดแทนก๊าซ แอล พี จี คือวัสดุชีวมวล Biomass หรือถ่านหินสะอาด Clean Coal ซึ่งเทคโนโลยีการแปรรูปเชื้อเพลิงเหล่านี้ ให้กลายเป็นพลังงานความร้อนมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีแต่วิธีที่น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพมากวิธีหนึ่งคือการใช้กระบวนการ gasification gasification ซึ่งมีข้อดีคือสามารถเปลี่ยนรูปเชื้อเพลิงแข็งให้อยู่ในรูปของก๊าซเชื้อเพลิงทำให้สะดวกในการใช้งานสามารถควบคุมการเผาไหม้ได้ดีและสามารถควบคุมมลภาวะจากการเผาไหม้ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานได้ง่ายการประยุกต์ใช้เตา gasifier จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ที่จะช่วยลดต้นทุนในภาคอุตสาหกรรมได้ กระบวนการ gasification คือกระบวนการเปลี่ยนเชื้อเพลิงแข็งให้กลายเป็นก๊าซเชื้อเพลิง ด้วยกระบวนการทางความร้อน โดยในกระบวนการผลิตก๊าซเชื้อเพลิงนั้นประกอบด้วยกระบวนการอบแห้งกระบวนการไพโรไลซิสกระบวนการเผาไหม้และกระบวนการรีดักชันโดยเตาที่ใช้ผลิตก๊าซเชื้อเพลิงเรียกว่าเตา gasifier ซึ่งเตา gasifier ในปัจจุบันมีอยู่หลายประเภท สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานอุตสาหกรรมได้อย่างหลากหลาย ในการออกแบบเตา gasifier นั้น ต้องคำนึงถึงชนิดของเชื้อเพลิงขนาดของเชื้อเพลิงขนาดของเตา ปริมาณวัตถุดิบที่ป้อนปริมาณอากาศที่ใช้ในการเผาไหม้โดยตัวแปรเหล่านี้ ได้ถูกปรับแต่งอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกัน เพื่อให้ได้ปริมาณและคุณภาพของก๊าซเชื้อเพลิงตามต้องการ โดยเตานี้สามารถใช้ได้กับเชื้อเพลิงแข็งเช่นแกลบกะลาปาล์มไม้สับและถ่านหิน เป็นต้น การนำไปใช้ในอุตสาหกรรมทดแทนการใช้ก๊าซ แอล พี จี ในกระบวนการอบไล่ความชื้นในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การอบปุ๋ยอบขี้เลื่อยอบถั่วเหลืองอบปาล์มและสินค้าเกษตรอื่นๆ และใช้ร่วมกับก๊าซ แอล พี จี ในอุตสาหกรรมที่ต้องการอุณหภูมิสูง เช่น อุตสาหกรรมหลอมอลูมิเนียม อุตสาหกรรมเซรามิก เป็นต้น